ก็ยังอยู่ที่ ปักกิ่งนะครับ เมืองคนรวยนะ เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะครับ คือ ก่อนหน้านี้เราก็จะดูข่าวตาม สื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ว่า จีนรวยนะ จีนรวยจีนรวยนะครับ เราก็ต้องมา ดูด้วยหูด้วยตาเราเองแล้วก็มาสัมผัสด้วยตัวเราเองนะครับ ว่ารวยจริงไหมนะครับ นะหลังจากผมมาอยู่ ปักกิ่งได้สักพักนะครับ อาทิตย์กว่าๆแล้วนะเกือบสองอาทิตย์แล้วนะ ก็มาแบบ มาประชุมกับเพื่อนคู่ค้านักธุรกิจบ้าง แล้วก็ Survey Travel ก็คือ เที่ยวด้วยตัวเราเองนะครับ เพราะว่า บางอย่างถ้าเราไปกับคู่ค้าธุรกิจเนี่ย เราก็จะรู้เฉพาะมุม มุมด้านที่เขาอยากให้เรารู้นะครับ นะดังนั้นบางมุมที่เราอยากรู้เองนะครับ เราก็ต้อง solo travel ก็คือ เข้าไป survey เองเลยนะครับ ไปดูเองนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ในแต่ละสถานที่แต่ละผู้คน ค่าครองชีพเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็ จะมาสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับว่า ค่าครองชีพใน เมืองหลวงประเทศจีนอย่างปักกิ่งเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ หนึ่งคือบอกได้เลยนะครับ แพงนะ ค่ากาแฟตอนนี้ต้องการคนไทยนะครับ ที่มีความคิดรูปแบบเดียวกันนะมาเจาะตลาดจีนนะครับ ส่วนมากเราจะเห็นแต่คนจีนไปเจาะตลาดไทยนะครับ คนจีนไปลงทุนในไทย คนจีนเอาของไปขายในไทยนะครับ แต่ผมยังไม่ค่อยมีคนไทยคนไหนที่แบบมาเจาะตลาดจีนเลยนะครับนะ ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมอยู่นะครับ ทั้ง TikTok Tavorn Investor นะครับ แฮชแท็กวิศวะพาเที่ยวจีนนะครับ YouTube Tavorn Investor นะครับ แล้วก็รวมถึงแพลตฟอร์ม ของ Thai Angel Investor dot com นะครับ ตอนนี้ จีนเปิดฟรีวีซ่าไทยแล้วนะครับ อิสระแล้วระหว่างไทยกับจีนนะ ดัง